สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับไทยแอดมึนตอบคอมเมนต์ไม่ทันก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับแต่ว่าแอดมึนอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะไหลนะครับไอโรตาโปน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
บังเอิญไปเจอบทความหนึ่งครับเพื่อนๆแม่นักวิชาการชาวทาสนั่นแหละครับ <laughs> โอ้โห เขาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ธนาคารโลกเนี่ยรุนแรงอันนี้อ้างตัวเป็นนักวิชาการหรือเปล่าก็ไม่รู้สงสัยนักวิชาการในเป๋อไอ้ป่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเพื่อนๆกรณีที่ธนาคารโลกเนี่ยนะครับไปเตือนกัมพูชานะครับว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเร็ววันอย่างที่คาดหวังไว้เพราะว่าชาวกัมพูชาส่วนใหญ่เนี่ยระดับการศึกษาเนี่ยค่อนข้างต่ำครับเพื่อนโอ้โหคราวนี้แหมชาวทาสพอรู้เท่านั้นแหละก็แห่กันคอมเมนต์สนุกสนานในแอดมึนก็ไม่พลาดนะครับที่จะนำมาอ่านให้กวนมึนตัวยงฟังนะครับเช่นเคยนะครับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงกราบขออภัยจริงต้องลบทุกคอมเมนต์นะครับส่วนสายจิกกัดนะครับบอกก่อนในแอดมึนก็จะคิดซิว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะร่วงนะครับไอโรดตาความคิดเห็นที่หนึ่งธนาคารโลกเป็นใครมีสิทธิ์อะไรมาวิพากษ์วิจารณ์เขมร
โปน
<laughs> โอ้โหไอ้งามไส้ มึงไม่รู้ตัวหรือยังไงที่มึงมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยก็ธนาคารโลกนี่แหละแหมเขาคอยช่วยเหลือบริจาคนะครับหรือว่าให้เงินกู้ยืมต่ำๆเนี่ยโอ้ตายแล้วนะครับไอ้นี่แหละครับเพื่อนๆที่เขาเรียกไอ้เนรคุณนะ <laughs> โอ้โห เขาออกมาเตือนเฉยๆมึงก็ทำเป็นโวยวายนะครับโอ้ตายแล้วน้ำตากูจะรั่วนะครับสูตรจริงก็เพื่อนเหม็น <laughs>
ความคิดเห็นที่สองทุกวันนี้ในกัมพูชามีแต่คนรวยๆธนาคารโลกเอาข้อมูลมาจากที่ไหน
โอ้โห เขามีแต่คนระดับหัวกะทินะครับเขาไม่ได้มีคนเมากงเมากาวนั่งดมกาวบงกาวบูดแล้วก็มานั่งวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มาคอยคอมเมนต์ไปคอยไล่บูลลี่ด้อยค่าประเทศอื่นไปคอยแย่งเคมประเทศอื่นซะที่ไหน <laughs> โอ้โห พวกมึงอะเมากาวนะครับมึงยังไม่รู้ตัวอีกโอ้ตายแล้วนะครับไอ้งามไส้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้ว่าวขี้โม <laughs> ความคิดเห็นที่สามชาวกัมพูชาไม่ต้องเรียนหนังสือก็สามารถทำงานได้ค่าแรงมากกว่าชาวไทย <laughs> โอ้โห อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็ประเทศเราไม่รู้เป็นอะไรครับเพื่อนๆเอออะไรก็จะรับแต่ต่างด้าวนะครับเนี่ยจนคนไทยเนี่ยไม่มีการไม่มีงานทำนะครับแล้วก็หายุทธวิธีทุกอย่างนะครับไม่ให้นะครับคนไทยได้ทำการทำงานนะครับไอ้ชาวทาสมันถึงเหิเขิมครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห ก็เพราะส่วนหนึ่งก็ไอ้นักการเมืองนายทุนแล้วก็ไอ้ข้าราชการบางส่วนของเราเนี่ยไปแสวงหาผลประโยชน์ก็ดีแล้วนะครับแหมให้พวกมันขนเงินขนทองออกประเทศไปให้หมดครับเพื่อนๆพัฒนาเท่าไหร่เศรษฐกิจก็ไม่โตหรอกเรียกนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่จนล้นบ้านล้นเมืองเศรษฐกิจก็ไม่มีวันโตเพราะอะไรล่ะครับเอาก็นายทุนรับแต่ต่างด้าวเพราะอะไรล่ะครับก็พวกมันจะได้ไม่ต้องมาเตรียมหักค่าสวัสดิกงสวัสดิการอะไรเอาไว้คนไทยครับเพื่อนๆรับต่างด้าวเข้ามาทำงานค้าขายนะครับสินค้าให้กับคนไทยนะครับต่างด้าวได้เงินก็ขนไปบ้านไปเมืองเขานะครับเศรษฐกิจเขาก็โตในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับแต่โรงงานนะครับแล้วก็ร้านค้าต่างๆนะครับเพื่อนที่จ้างแรงงานต่างด้าวเนี่ยใช้ทรัพยากรในบ้านเราแถมแหมหนักกว่านั้นคืออะไรล่ะครับโอ้โหไปเอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้ต่างด้าวผิดกฎหมายเดี๋ยวก็ตั้งโต๊ะรับตั้งโต๊ะรับนะครับสุดท้ายมันเข้ามาออกลูกออกหลานมาแย่งใช้งบประมาณจากภาษีกู <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้และเก็บภาษีแต่คนไทยตายนะครับงบประมาณแต่ละปีแต่ละปีเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอนะครับพอใครมาเป็นรัฐบาลก็ต้องกู้เพราะอะไรล่ะครับเอาก็งบไม่พอเก็บภาษีคนไทยไม่ได้ยิ่งไอ้ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยโอ้โหเอออะไรก็แหมช่วยเหลือแต่ต่างด้าว <laughs> โอ้โห แล้วพวกคุณมึงมึงทั้งหลายจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ยังไงนะครับตราบใดที่ต่างด้าวขนเงินขนทองออกนอกประเทศทุกวันนะครับ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรดตาโปนความคิดเห็นที่สี่พวกคุณเคยช่วยเหลืออะไรกัมพูชาหรือไม่ <laughs> โอ้โห เขาช่วยมึงมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่และไอ้เหม็นนะครับมึงมัวแต่นั่งดมกาวบูดอยู่นั่นแหละแล้วก็เพี้ยนนะครับแหมทานเนื้อเอ๋งบ้านะสุดท้ายอ่ะเนี่ยสภาพจิตก็ตกแล้วก็หลอนพอเขาวิพากษ์วิจารณ์หน่อยแทนที่จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขนะครับก็มานั่งโกรธนั่งแค้นเขานะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรดตาโป
ความคิดเห็นที่ห้านักวิชาการวิเคราะห์ไม่ผิด
น
คนทั้งโลกอิจฉากัมพูชา
จึงพากันลุมรังแกกัมพูชา <laughs> โอ้โห เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนเขาแค่ชี้แนะแนวทางว่าควรจะดำเนินนโยบายแบบไหนมึงถึงจะได้เจริญได้พัฒนาแม้มึงก็มัวแต่นั่งดมกาวบูดแล้วก็เพ้อพบละเมอลมว่าเนี่ยเขาอิจฉากูอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> โอ้โห แล้วเมื่อไหร่ชาติไหนพวกมึงจะพัฒนาโอ้ตายแล้วนะครับน้ำตากูจะร่วงนะครับหุ่นสวย ความคิดเห็นที่หกชาวเขมรทานเบียร์ทุกวันถ้าไม่เชื่อให้มาดู โอ้โหไอ้งามไส้เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนมึงเพี้ยนหนักและไอ้เหม็นไอ้เบียร์ชาวทาสของมึงกระป๋องแล้วไม่กี่สตางค์เนี่ย <laughs> อย่าไปคุยเยอะอับอายเขาตายแล้วนะครับไอ้งามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับหุ่นมานวยหัวเข็ด <laughs> ความคิดเห็นที่เจ็ดญี่ปุ่นมีคนเล่ร่อนทำไมคุณไม่วิจารณ์ <laughs> โอ้โห คุณภาพชีวิตเขาได้เงินดงเงินเดือนจากรัฐบาลอ่ะดีกว่าพวกมึงอีกไอ้เหม็นโอ้ตายแล้วนะครับไม่ต้องลำบากไปทำงานที่ไหนนั่งนั่งนอนนอนเดินไปเดินมาก็มีเงินใช้อ่ะกินเดือนหนึ่งอ่ะบอกตรงๆถ้าเป็นเงินไทยอ่ะตกสามหมื่นเลยนะครับเพื่อนๆแต่เนื่องจากค่าครองชีพในญี่ปุ่นมันสูงใช่ไหมล่ะครับเขาถึงออกมานอนข้างถนนเพราะอะไรล่ะครับเอาการออกมานอนข้างถนนเนี่ยเขาก็คิดซะว่าเขาได้พบปะผู้คนนะครับในยุคเดียวกันนะครับ <laughs> โอ้โหชาวทาสอย่างพวกมึงไม่เข้าใจหรอกโอ้โหพวกมึงทำงานหนักแทบเป็นแทบตายอ่ะถึงจะได้เงินมาซื้อเบียร์ราคาถูกๆนะครับ <laughs> โอ้โหชาวญี่ปุ่นที่เล่ร่อนส่วนใหญ่เป็นผู้สูงวัยครับเพื่อนในอดีตเนี่ยเขาเคยสร้างบ้านสร้างเมืองรัฐบาลเขาก็เลี้ยงเป็นธรรมดาเพราะเศรษฐกิจเขาใหญ่โตแล้วแต่ธนาคารโลกเนี่ยเขาแนะแนวทางไอ้เหม็นเฉยๆพวกมึงก็มัวแต่เมากาวฟังอะไรก็ไม่เข้าใจตีความหมายไม่ได้ก็มานั่งละเมอเพ้อพบ <laughs> โอ้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรดตาปอนเห็นที่แปดส่วนตัวฉันคิดว่าไม่เกินสิบปีกัมพูชาจะเทียบเท่าประเทศพัฒนาแล้ว
ความคิด
<laughs> โอ้ไอ้งามไส้ เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนมึงก็เหม็นไปเรื่อยไอ้เหม็น <laughs> มึงเชื่อกูเหอะว่ามึงอะแหมดมกาวจนเพี้ยนแล้วเพราะอะไรล่ะครับเอาไอ้กาวหมดอายุบางทีเนี่ยนะครับมันอาจจะมีสารบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เกิดจากปฏิกิริยานะครับแหมเพราะว่ากาวมันบูดครับเพื่อนก็เลยเข้าไปกินสมองไอ้พวกนี้นะครับ <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอดตาปอนก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ อี พี นี้แอดมึนขอตัวลาไปก่อนกราบขอบพระคุณนะครับกวนมึนตัวยงทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังเช่นเคย <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้หุ่นซวย
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง